ทักสวัสดีค่ะ จะมาทักดวงทายดวงแห่งความรักนะคะสำหรับ ของคนวันเกิดแต่ละวันจะทักหนึ่งวันอาทิตย์ใบเดียวนะคะสองวันจันทร์สามอังคาร สี่พุธห้าพฤหัส หกศุกร์ เจ็ดเสาร์ ใบที่หนึ่งนะคะคนเกิดวัน ความรักของคนเกิดวันอาทิตย์มีเจ้าชายคุณยังไม่เคยเจอคุณจะได้เจอนะคะจะมีคนที่ผ่านมาที่ถูกชะตาเป็นคนที่มีเสน่ห์ จะพูดดีปากหวานให้ความสุขกับคุณไม่ว่าจะเป็นไพ่ใบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนเกิดวันอาทิตย์ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายคุณจะได้สะดุดตากับ คนที่ถูกใจคนที่รักให้ความสุขกับคุณนะคะ คนเกิดวันจันทร์ คุณจะได้เจอรักเก่า รักเก่าที่ว่าอดีตเคยอยู่ด้วยกันใกล้กันมาหรือว่าเคยทำงานที่เดียวกันหรือว่า อะไรแล้วแต่มามีความสุขให้ความรักของคุณ เหมือนว่ามอบสิ่งดีๆให้กันคือมอบความสุขคุยกันหรือว่าคนได้เจอคนที่คุณคิดถึงอยากเจอและได้เจอนะคะมันเกิดวันจันทร์คนเกิดวันอังคาร คุณมีความทุกข์กับความรักคุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงคุณคิดถึงรักคุณมีความทุกข์คุณไม่อยากเจอตอนนี้คุณไม่อยากรับรู้กับความรัก ตอนนี้คุณอกหัก แต่มีคนมองคุณแต่คุณไม่มองคุณไม่สนใจคุณเบื่อคุณเจ็บช้ำกับอดีตนะคะคนเกิดวันอังคาร อยากจะปลงกับความรัก คุณเกิดวันพุธ คุณเศร้าคุณอกหัก คุณคิดไปเองวันนี้เป็นวันที่แบบว่า ความรักของคุณไม่ดีเศร้าหมองเหมือนรักเขาข้างเดียวหรือว่าคิดไปเองเขารักแต่คุณขี้งอนขี้น้อยใจคุณหันหลังให้เขานะคะคนเกิดวันพุธ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัส ล้มเหลวเจ้าอารมณ์คุณกำลังจะทะเลาะกำลังจะเลิกกับคู่รักคนเก่าถ้าคุณไม่เก็บอารมณ์คุณจะมีการแตกหักจะมีการความรักไม่สมหวังนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์ดีมากคุณจะเจอแฟนคนรักคนใหม่นะเป็นแบบว่ารักที่คุณชอบคุณถูกใจ เป็นคนไปเจอคนที่แบบว่าถึงเขาจะดุเขาจะมีอำนาจเขาเหมือนว่าเราจะยอมสยบให้เขาเลยแบบว่าชอบเขาอะหลงไหลเขานะ ชอบเขามีเสน่ห์ชอบเขาถูกชะตาไปหมด สำหรับของคุณสมหวังในความรักถึงจะอะไรก็ช่างทุนไม่สนใจทุนถืออย่างเดียวชอบเขาอะ คนเกิดวันเสาร์ คิดถึงแต่รักเก่าๆมีความสุขแต่รักเก่าๆคนรักเก่าๆถ้าเป็นผู้ชายก็คิดถึง ใครไม่สวยฉันคนนี้สวยฉันรักแฟนคนนี้แล้วก็คิดถึงคนนี้หรืออยู่ด้วยกันนะทั้งหญิงทั้งชายตอนนี้ความรักของคุณเบิกบานมีความสุขสนุกสนานนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ เป็นวันที่ดีรักที่ดีนะคะ